ปลาหมึกแบบ
Ohshowzaaap Channel.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๋โชว์Zaaap Channel นะครับ Hello 大家好 Hello 宝宝们今天我是冷拌木锅，然后我有鱿鱼对吗วันนี้กินเป็นส้มตำหนวดปลาหมึกครับทุกคน อร่อย ไม่ได้หนวดปลาหมึกตัวใหญ่มาก เดี๋ยว ปลาหมึกแบบ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานครับมัน สตอ แซ่บหลายพี่น้อง กลมกล่อมนัวกำลังดีไม่เหม็นคาวปลาร้าฟ้าไทย ฝากด้วยนะครับปลาร้าฟ้าไทย ตอบโจทย์มาก ปลาหมึกเด้งๆเลย ชิ้นใหญ่มาก แล้วปลาหมึก ครับเด้อขออนุญาตเดี๋ยวเจอกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามีไลฟ์สด ในช่องไลฟ์อีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ หวังว่าทุกท่านมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย记得关注么么哒。